ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องบอนไซไม้จิ๋วกัน อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่อง ต้นมะขามครับ คือจะเอาต้นมะขามต้นเล็กๆมาทำบอนจิ๋วคือ กระถางนี้เป็นผมจะเตรียมไว้ทำ สวนป่าครับ ก็จะเอาเมล็ดมะขามที่มา เพาะไว้ ก็จะมีอยู่ 7 ต้น สำหรับที่จะทำสวนป่ากระถางต้นนี้ ครับผมก็ เตรียมไว้ ตอนนี้เพาะมาได้ประมาณสัก 8 เดือนแล้วครับสำหรับมะขาม กระถางนี้ การที่เราจะทำไม้จิ๋ว เราสามารถหาวัตถุดิบได้ตาม ใต้ต้น แม่ที่เขา นี้ได้ทั่วไปครับ ที่มัน ฝักที่มันสุกแล้วมันหล่นลงมาใต้ต้น เราก็สามารถไป เอาต้นเล็กๆตรงนั้นมา ชำมาอะไรไว้ก่อนที่จะ สร้างให้มันเป็นต้นใหญ่สวยหรือ หลายๆท่าน มีแม่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมครับ แม่บ้านก็จะไปซื้อ มะขามมาทำแกงส้มอะไรพวกนั้น ก็ บอกไว้ให้เก็บเม็ดมะขามไว้ให้ด้วย จะได้มาทำบอนไซได้กันนะได้นะครับ คือต้นนี้ผมก็ เพาะเม็ดมาได้ประมาณสัก ตอนนี้ก็ประมาณ8 เดือนแล้วครับ เพื่อจะ ทำ เป็น บอนไซทรงต้น ครับสำหรับต้นนี้ ก็ ผมปลูกได้ประมาณสัก2 ปีครับ สำหรับ ต้นไม้ที่ปลูกในกระถาง ที่จะสร้างเป็นบอนไซ ถ้ากระถางเล็ก มันก็จะได้ประมาณ ต้นเท่านี้ระยะ2 ปี ถ้าเราอยากจะให้มันต้นใหญ่ เราต้อง ปลูกลงดินไว้ก่อนนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ ที่ผมตัดทดไว้ต้นนี้ก็ประมาณ 4 ปีครับสำหรับ มะขามต้นนี้ ผมตัดทดไว้แล้วก็มันก็จะมี กิ่งแตกขึ้นมาเยอะแยะเลย ต่อไปเราก็จะ มาคัดว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้ กิ่งไหนที่จะเอาออกเราก็จะสร้างเป็น กิ่งหนึ่ง แล้วก็ กิ่งสองเพื่อจะสร้างเป็นลำต้นต่อไปครับ ครับสำหรับต้นนี้ ก็อายุ 4 ปีครับ ที่ผม สร้างขึ้นมา ผมก็ได้ตัดทดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คือ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะสร้างเป็น กิ่งหนึ่งครับ ตรงนี้แต่มันไม่ยอมโตสักทีครับ ผมก็เลย ตัดทดตรงนี้ เบรกไว้ เพื่อจะให้กิ่งหนึ่งมัน จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ มาคอยลุ้นกันว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมตั้งใจไว้ไหม ก็เคยได้ยินท่านอาจารย์ท่านอื่นเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราเบรก ต้นเส้นใหญ่ไว้ เส้นเล็กมันก็จะ หาอาหารมา ให้กิ่งที่มันเจริญเติบกิ่งนี้ก็จะเป็นสร้างเป็นกิ่งหนึ่ง แล้วก็ เราจะมาดู ตามฝั่งนี้มีกิ่งไหนที่ จะสร้างเป็นกิ่งสองแล้วก็ จะสร้าง กิ่ง เป็นลำต้นขึ้นมาอีก นะครับ สำหรับมือใหม่ ก็สามารถที่จะ เอาไปทำตามที่ผมทำนะสำหรับผมก็มือใหม่เหมือนกัน ผมก็ได้ลองหัด ได้ลองฝึกตาม ที่อาจารย์หลายๆท่าน พูดไว้ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอ จบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ